สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ มาแนะนำเกี่ยวกับจาน ของ psi OK ครับ แนะนำการติดตั้ง ที่ผมทดลองติดตั้งกับต้นไม้ครับ สำหรับท่านที่จะติดตั้งที่ตามทุ่งนาตาม อะไรก็ได้ครับที่ท่านอยากจะติดครับอันนี้ผมทดสอบดูสำหรับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวนี้ตั้งให้ ให้ได้เก้า เก้าสิบองศาครับ เก้าสิบองศาหมดครับ ขึ้นมาก็เก้าสิบ หัวตัวนี้จะเป็นหัว เอช ดี ครับชัดมากครับ หัว เอช ดี ความชัดนี่ผมถือว่าโอเคครับ หัว เอช ดี ราคาไม่แพงครับ สี่ เค แล้วครับตัวนี้เขาจะมาเป็นชิ้นหมดทุกทุกอย่างครับตัวนี้ชิ้นเป็นชิ้นชิ้นเราก็ประกอบตามรูปประกอบเข้าตามรูปจานครับ แล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้ที่เราประกอบปุ๊บ ที่นี่ ทดลองตั้งอยู่ที่ สี่สิบห้าเลขสี่สิบห้าอยู่ที่ หัวน็อตพอดีครับอยู่ที่กลางน็อตครับสี่สิบห้าอยู่กลางน็อตสำหรับที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงสี่นาฬิกาพอดีครับเอานาฬิกามาทาบก็ได้ครับสี่นาฬิกา อันนี้มันจะได้สี่นาฬิกาพอดีแล้วก็ ที่คอจานตัวนี้ ตรงนี้ก็อยู่ที่อ่า อ่าหกระหว่างห้าสิบห้า ห้าสิบห้าครับ ประมาณ ห้าสิบห้า กับหกสิบห้าครับอยู่ขีดกลางระหว่างนะครับ อ่า อันนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นอ่าเก้าสิบองศา นะครับสำหรับจานตัวนี้ที่ที่นี่ครับ ก็ ติดตั้งไม่ยากครับซื้อมาทีละชิ้นก็ได้ครับ ก็ จ้างสายอ่าก็ถ้าใช้สายใหม่ก็ดีครับ นะครับ ก็ใส่แล้วก็ประกอบผมทดลองติดกับ ต้นไม้ดูนะครับ นี่ในลักษณะของโปรแกรม โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ของเขาก็จะเป็นกล่อง เล็กๆครับ กล่องของเขา ใช้กับกล่องนี้ครับ จี เอ็ม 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 แซด ตัวนี้ครับ ผมใช้ตัวนี้ที่ผมปรับตั้งแล้วตามที่ที่บอกเมื่อกี้ครับ ตามที่บอกท่าน ก็ได้แค่นี้ครับเพราะบังหลังคาอยู่เมื่อกี้ครับ ก็ความแรงก็เก้าสิบ เก้า คุณภาพ ก็ได้สามสองครับ ถ้าให้มากกว่านั้นก็ต้องเลื่อนออกจากหลังคาครับ ส่วนถ้าเราติดตั้งเหมือนตัวนี้ ข้อดีของเขาก็คือสามารถรับ Wi-Fi จากอินเทอร์เน็ตได้ นะครับ เนี่ย สัญญาณเขาจะนิ่งดีมากครับสำหรับรุ่นนี้ ผมก็ว่า แนะนำครับ แล้วก็สายก็มาเสียบเข้ากับ จุดนี้ครับมีเสียบสายแล้วสายนี้ก็เสียบเข้ากับทีวีของท่าน ที่เป็น เอช ดี นะครับ ตัวนี้ส่วนรีโมทของเขาก็ เขาแยกออกมา เขาแยกออกมาให้แบบนี้เลยครับ อ่ารีโมทเขาเอาไปติดตรงไหนก็ข้างหน้าก็ได้ครับ เนี่ยครับการปรับก็อยู่ที่ อ่าไทยคม เค ยู นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงก็เปิด อ่านี่ตัวตรงกลางนี้ก็ ความถี่ของหัว หัวจานก็ Universal ตัวนี้ครับตามตัวเลขตามที่ขึ้นครับ ก็ปรับประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับ อ่าส่วนตัวอื่นก็ เนี่ยการตั้งค่าอื่นนี้ถ้า เนี่ยมีหลายอย่างชัดดีครับ ก็แนะนำหัว สี่ เค ครับ หัว สี่ เค ชัดมาก เนี่ยครับ ตั้งค่าจานดาวเทียมถ้าตัวนี้ปุ๊บเราค้นหาด้วยตัวนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราค้นหากดลงมาปุ๊บรีโมท ค้นหา ก็คือค้นหาทั้งหมด เนี่ยค้นหาเลยถ้าเราได้คุณภาพแค่นี้แล้วก็ ความแรงก็ได้ แค่สามสิบสองก็ไปได้ครับนี่จะก็จะจูนได้หมดจูนได้ประมาณสองร้อยกว่าช่องครับ เนี่ยครับ ผมทดลองจูนให้ท่านดู ก็ความชัด ก็ชัดมากครับ เนี่ยเยอะครับ ทั้งหมดสองร้อย สองร้อยกว่าครับ อ่า สองร้อยกว่าช่องครับเนี่ยช่อง
โควิด สิบเก้าอย่างเข้มงวด
ชัดมากครับ
ออกคำสั่งให้คนที่จะเดินทางออกจากที่พักอาศัย
ชัดดีครับ
ต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง
หลายช่องครับเนี่ย
หากไม่ปฏิบัติตามจะมีความผิดโดยมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท และอาจจะต้องระวังโทษจำคุกหนึ่งเดือน
เนี่ยชัดมาก
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ
ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะครับ ถ้าฝ่าฝืนก็ปรับ
อ๋อเดี๋ยว
อาจจะมีความผิดนะฮะ
เมนูครับ การตั้งค่าอื่นก็ การใส่สายสายก็สำคัญใส่สายการปอกสายก็ต้องปอกให้เหลือ เหลือออกมาสัก เดี๋ยวผมปิดครับ ปิดแล้วก็แนะนำให้ท่านดูครับ การปอกสาย แล้วก็สวม สวมหัวตัวนี้ครับ ที่สำคัญ นะครับปอกสายผมยาวประมาณนี้ครับ ออกมาประมาณหนึ่งเซนครับแต่ถ้าสายตัวนี้ไม่ถึงครับก็ สายตัวนี้ทั้งหัวและเอ่อทั้งทั้งหัวจานแล้วก็ ที่เนี่ยครับ ตั้งหัวจานแล้วก็ที่กล่องถ้าว่าท่านปกหัวปลายตัวนี้สั้นนะครับ ผมทดลองก็ รับสัญญาณไม่ได้ ไม่คุณภาพ ไม่ขึ้นครับ นะครับ ถ้าเราเสียบสายปุ๊บต้องระวังนะครับตัวนี้ นะสำหรับท่านที่แนะนำว่ารุ่นนี้ชัดชัดมากแนะนำครับ เพราะหลายหลายหลายรุ่นที่ใช้มาก็ ถือว่า สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ เป็น เอช ดี แล้วถ้าใช้ร่วมกับหัว เอช ดี นี้จะ ชัด ชัดมาก เดี๋ยวผมใส่สายแล้วก็ นะครับ ผมปิดแล้วก็ ผมจะทด เนี่ยหัวธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หัวไอ้ตัวนี้ หัว สี่ เค นี่หัวธรรมดาครับเดี๋ยวผมจะทดลองเปลี่ยนหัวธรรมดาดูครับ ว่าชัดไม่ชัด นะครับ สำหรับที่ปอก การปอกสายที่ ที่ตัวนี้ครับบางบางคนปอกไม่ถึงครับถ้าท่านมาติดตั้งเองครับจะไม่ถึง ตัวนี้ครับ เนี่ยครับก็ตัวนี้ออกสั้นนิดนะครับ ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นหัวธรรมดาดูว่าใช้ได้ไหม วันนี้ หัวนี้ราคาไม่ถึงร้อยครับหัว สี่ เค จากที่ผมดูดูมาครับ จานก็ทั้งหัวทั้งจานก็ร้อยกว่าบาทครับ ถ้าเราซื้อมาติดตั้งเองกล่องก็สี่ร้อยห้าร้อยครับ อยู่ประมาณนั้น ตัวนี้สี่นาฬิกา ตัวนี้ก็ไม่มีเลขให้ แต่เราก็เอาที่สายสี่นาฬิกาก็ได้ รอหมุนก่อน สี่นาฬิกา โอ้ยแน่นไหม เดี๋ยวนาฬิกา สี่นาฬิกาคือถ้าใครไม่มีก็ ถ้าใครไม่นั่นก็เอานาฬิกาทาบเลยครับ สี่นาฬิกา นี่ครับ ก็ ประมาณนี้ก็โอเค คือสี่นาฬิกาของแท้ อ่าโอเค ถ้างั้นเราก็ ผมก็ทดลองดูก่อนครับหัวเก่า ว่าใช้ได้ไหม ก็ใส่สายตัวนี้ครับเข้าตัวนี้ ถ้าว่าสัญญาณอ่อนถ้าท่านติดตั้งที่อื่นที่อื่นหรือที่ไหนก็ ถ้าได้ประมาณนี้แล้วก็ปรับหาซ้ายขวานิดๆหน่อยๆครับก็ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า เราเปลี่ยนหัวตัวนี้ เขาจะเป็นยังไงบ้าง พอเปิดปุ๊บเขาก็จะบูตเครื่อง อ๋อค้างเลยเมื่อกี้เขาหา เขาหาหัว นะครับผมเปลี่ยนหัวตัวนี้ แต่ว่า โอเคอยู่เนี่ยครับเปลี่ยนหัวตัวนี้ค่อนข้างจะแรงกว่าครับ สี่สิบห้า เมื่อกี้ได้ยี่สิบห้า นี่หัวธรรมดาครับ แรงกว่าหัว ที่เป็น เอช ดี ครับ โอ้แรงกว่าครับ โอเคครับอ่าก็แนะนำสำหรับท่านที่ซื้อมาประกอบเป็นชิ้น เป็นชิ้นครับซื้อมาทีละชิ้นก็ ถือว่า ได้ ราคาไม่แพง ก็ประกอบ ประกอบเองกันครับได้ครับตามนี้ครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็เหมือนที่ว่าตั้งจากเก้าสิบองศากับพื้นครับ หรือใช้ระดับน้ำก็ได้ครับระดับน้ำวัดตรงนี้ให้ตรงแล้วก็ โอเคเลยครับ ขอบคุณครับก็อย่าลืมติดตามในคลิปวิดีโอต่อไป ถ้าผมมีสาระหรืออะไรดีๆ ก็นำมาแนะนำกันครับ สำหรับจานนี้ก็ติดตั้งตาม ไร่ตามนาก็ได้ครับสำหรับท่านที่มีไฟฟ้าที่ว่าใช้ ก็ถือว่าคุณภาพดีครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามชมและ ในคลิปวิดีโอต่อไปก็จะแนะนำ เกี่ยวกับสาระความรู้ที่ ประหยัดต้นทุนและรายจ่ายให้ท่านได้ครับ ขอบคุณครับ